สวัสดียามมื้อเช้าอาจารย์บูด
โอ้ยหนาจะโบราณเลยครับ
เออเอาหยังหอยอังต้นอยู่เนี่ย
ถามครับ
บักขาม เออมาใส่หยังก่อน
โอ้แต่กินจริงก็เลยมันก็แค่แจ่มก็กินไปเวลามักเปรี้ยวของอย่างประมาณนะครับ
แต่ ผมย่างมาได้ยินกันโซเลเรื่องหยังก็ใส่หมูใส่หมูติจะกินใส่หมูติ
แม่นครับ
แม่งบาดนี้มื้อแลงใส่หมูว่าซั่นมื้อแลงหรือยามไหน
อาจารย์โจ
เอายามไหนสักกะเลียนบ่เอายามไหนใส่หมูน่ะ
โจสักกะลินนี่แหละครับ
โอ้ยเสือก็บ่ใส่
เสีย
เสือก็บ่ใส่เงาเอ้ยเงา
แต่งตัวให้มันเรียบร้อย
เออ อันใส่หมู
ครับ
มันต้องเป็นใส่ใหม่ๆสดๆมันจังแซ่บนะ คันไปใส่แช่แข็งน่ะมันบ่แซ่บ ใส่แช่แข็งแล้วมันละลายน้ำบ่ มันบ่แซ่บ
แซ่บเหมือนกันแหละครับถ้ามัน
แซ่บแล้วเจ้าอ่ะ
ครับ
สิกินยามไหน สิกินมื้อไหน
นี่ได้ฝากอาจารย์เบิร์ดเอาไปซื้อนะครับ
บ่แม่นสิกินช่วงไหนเวลาใด
อาจารย์โจเราอยากกันเนี่ย
เออ ก็ว่าซั่นน่ะ มื้อแลงจังซี่เนาะ โอ้ย ว่าไดผู้สาว โอ้ สวัสดีครับผู้สาว
ครับ
ผมวิววิวอยู่เป็นผู้สาวเว้ย ซ้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เพิ่นว่าจะกินใส่หมูครับพี่น้องครับ มีเมนูใส่หมูบ่ เพิ่นถามนะครับ เห็นพอดีจานลอยยางมาพอดีนะครับ เอ้า เดี๋ยวสิสนับสนุนอยู่ดอกใส่หมูน่ะ
โล 200
อยากหยังก็จัดให้โลดละ บ่ยากดอก ทีมงานเฮาอยู่นำกัน กินนำกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย
อร่อยครับ
อยากกินใส่หมูแจ่วส้มๆ ว่าซั่นว่าอาจารย์บูดเล่าว่า ก็ว่าจะได้แล้วเนาะ ใส่หมูเนาะ มันก็สิไคแน่ มันเป็นย่างสุกนะ ไคกว่าอันซอยจุอยู่ ซอยจุมันเป็นดิบ
จุก็แซ่บเหมือนกันนะ
น่ะ จุก็แซ่บคือกันติ จุมันแพงได้พอ แต่ใส่หมูนี่บ่แพงส่ำจุได้พอ ใส่หมูโลเท่าใดก็ซุมื้อนี่
100 กว่าบาทครับ
นั่นเห็นบ่ จุเจ้านี่กิโลละ 300 พุ้นเด้ จุเจ้านี่
โอ้ ธรรมดา
ธรรมดาแล้วเนาะ ของแซ่บ
อาจารย์ชัยเล่าให้ เพราะว่าเราหมานนะครับ
โอ้ โอ้ แม่น เมื่อวาน
ขอบคุณมากเลยอาจารย์ชัยนะครับ
เมื่อวานการใช้เล่าหมาน
ครับ ครับ
เล่าหมานอันเลขหมานเบอร์เราเนาะ
ขอบคุณมาก
เราก็เลยให้ซอยจุวันเนาะ ป๊าดโธ่ แต่ว่าข่อยจังได๋เมื่อวานข่อยบ่คิดอยากเมื่อวานนี่ ก็เลยให้หมู่เจ้าซดเลือด อาจารย์เบิดแล้วเราซดเลือดคักเมื่อวานนี่ อาจารย์ตาลบ่ใช่อาจารย์ลูกตาลเฮา
ลูกตาลกำลังทำครับ
โอ้ บ่ทันตื่น
ครับ
อาจารย์ลูกตาลนี่ก็พี่น้องถามหาหลายเด้ เพิ่นเป็นมือกลองทางภาคกลางเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปลงให้เพิ่น โอ้ย เพิ่นทักทายถามกันเข้ามาหลายๆ นะครับ มื้อนี้ทีมงานนักดนตรีเฮามีบักขามกับพี่น้องมาห้อยอ่อนต้วนอยู่นี่ <laughs> ทั้งหลายเขาเอาอันบักกล้วยตัวพอ <laughs> ทั้งหลายบักกล้วยสุกไปห้อยอ่อนต้วนเหลืองเหือไหม อันนี้จะเรียกบักขามมัน
อาจารย์เบิร์ดแล้วมักส้ม
เต้
ครับ กับ
โอ้ อาจารย์เบิร์ดมักส้ม
แม่นครับ
ส้มงัวมักบ่อาจารย์
อันนี้ก็พอได้ครับ
นั่นแหละ นั่นแหละยังมักเนาะ ส้มงัวส้มหมูไงเนี่ยเว้ย ส้มบักขามมันนี่แม่งห้อยอ่อนต้วนนี่ไหม โอ้ เฮ็ดดีเว้ยอาจารย์บุญ เฮ็ดดี เฮ็ดดี อาจารย์บุญเราเฮ็ดดี เข้าได้ เข้าได้ โอ้ยมื้อนี้วัน
ทีมงานนะครับ
เมื่อคืนนี่ช่วงไลฟ์สดแมวล่ามี FC เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแมวล่าอยู่เพิ่นอยากให้จารย์หลอยเป็นสะพานบุญไปหาแจกของน้ำท่วมอีกว่าซั่นว่าคือ
ไปบ่ละมื้อน่ะ
จังมิดอยู่เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าจังสิทักหาเด้อเพิ่นว่า
เจ้า
นะครับถ่ายอยู่เด้อนะครับผู้ใดอันที่อยากให้เป็นสะพานบุญนะครับ
วันไปแจกใส่เลย
ว่านบ่ได้ไปเมื่อวานในพักนะครับ
อ๋อ
มื้อนี้บอสเพิ่นพากันไปเอางัวอยู่นะครับ เอองัวเว้าเรื่องงัวบัดนี้ผู้ใดบ่ทันได้บัตรได้เบอร์นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวมาลุ้นงัวเด้อ
ผมว่ามันโตหรือเปล่าครับ
งัวเป็นตัวเพิ่นสิจูงมาเทิงเวทีเลยเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นเว้ากันนะ
ซื้อบัตรนี่ได้บ่นะ
ฮะ
ถ้าอาจารย์เบิร์ซื้อบัตรคือจากเปียกมื้อนะครับ
ซื้อบัตรได้เบิดมีสิทธิ์ลุ้นกันทุกคน
ครับ
หนึ่งบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งคะแนนเสียงว่าไง
มีสิทธิ์
แม่นคือลางคน
ซื้อบ่
ลางคนเขาเจ้าเหมา100ใบเขาเจ้าก็มีอันนี้100อันพุ่นเด้มันยามเฮาล่วงนะเฮาล่วงในอันนี้แหมหางบัตรนะเขาเจ้าเอิ้นหางบัตรนะ
เวลานั้นบ่
แม่นตอนนี้งัวนี่ยามเพิ่นแจกปุ๊บเพิ่นสิจูงมาหน้าเวทีเลยเพิ่นว่าแต่มันสิบ่ตื่นกล้องตื่นไฟบ่ซั่นเด้
บ่แน่กันแล้วครับ
บ่คันงัวมันชินอยู่กับคนบ่เป็นหยัง
พูดแล้วกระโดดลงให้น้าบ่แล้ว
บ่มั่วเนาะ <laughs> เพิ่นสิจูงเขามาใส่กล้องเลยอยู่หน้าเวทีเพิ่นว่าแต่ว่าต้องกันคนไว้ดีๆอันโอ้แต่ว่างัวอันตรายอยู่ดอกย่านมัน
บ่ครับ ครับผมบ่กล้าใกล้หรอกครับผมกล้ากระเต้แต่ผมคิดว่าเอามาขาดไว้นะครับ
เออ โอ้ใส่ถาดมาแล้ว
แม่นแม่นแม่น
โอ้
คนคือกันงัวครับ
กันคนกันคนแต่ว่างัวมันสิเรียนตามคนนะอาจารย์บูดแล้วว่าถนัดเฉพาะตัวที่ซอยแล้ว
ก็ที่เอามานะที่ซื้อใส่ถาดมา
โอ้ใส่ถาดมาในถนัดอยู่
ย่างมาผมก็
โอ้ยเนาะ <laughs> ถนัดตั้งแต่เจียวบีผมอาจารย์เบิดแล้วว่า แต่ว่าเพิ่นว่าจังซั่นได้ล่ะเมื่อแจกงัวนี่เพิ่นว่าสิเอางัวขึ้นมาเทิงเวทีเลย
ถนัดเบิดผมนะ
ถนัดเบิดเนาะอาจารย์เนาะ
ขันย่างมาผมก็จะถือมีดแล่นใส่ดอก
ปาดกาว่า
หมดไหม
กาว่าสิล้มทับงัวเลยตัวนี้ว่าตอดปาดปาดสายโหดตัวนี้ต้องสองคนเนาะผู้หนึงจับขาหน้าผู้หนึงจับขาหลังอาจารย์ลูกจับ
เดี๋ยวให้เพื่อนผมจัดการเลย
เต้อาจารย์อันอาจารย์ลูกตาลจับขาหลังอาจารย์เพิ่นจับขาหน้า
ลูกตาลน้อยครับ
โอ้ยลูกตาลใหญ่ เออหาแต่เนี่ยเมาเนาะอาจารย์บูดเจ้าเนาะลูกตาลใหญ่เร็ว
ซื้อมาจากห้างเลยครับ
โอ้ลูกตาลน้อย
ตาลน้อยครับ
อืม
เศร้ากับสตาร์ทรถเพิ่นกวนงูเขา
ผมแม่นมาที่ไปร้องมึงเนี่ยมันคันเร่งมันเสียข้างวะ
โอ้ยคิวสองที่ซั่นนี่
บ่แม่น
เจ้าไปสตาร์ทรถเด้อ
บอกคันเร่งว่าที่ร้องเลยสตาร์ทมันพ้น
วิบากเล่านำบ่ไปสตาร์ทอีวิบากเล่าเป็นบ่โอ้ยอาจารย์บูดแม่เอาวิบากมาสตาร์ทว่าซั่นหมิ่นสองที่ว่าซั่นว่า
โอ้ลองสตาร์ทบางทีนี่คันเร่งมันข้างมันเลยดัง
ยินดีต้อนรับสู่แก๊ง 90 ครับของผมอยู่บ้านสองคันเด้อ
บอกครับ
เบลอาครับอันเมตตองหนึงเด้อของผมเด้อ
โอ้เนาะผมมัก
สองคันในผมเสื้อผู้เฒ่าขี่เที่ยวหน้าคันหนึ่งเมตตองหนึงกับเบลอาของผมนี่วัยรุ่น 90 ก็จะเอิ้น
บอกครับ ทีมไหนทีมอุบลเนี่ย
ทีมอุบลทีมอุบล
อุบล
อย่าขึ้นเสียงสูงมันเป็นศรีสะเกษ
ทีมอุบลเนาะ
เอ้เจ้านี่มาขึ้นเสียงสูงเว้ยแล้วเอิ้นอะไรกันใช่มาใส่นั่น ไผบ่ทันได้บัตรได้ตั๋วพี่น้องครับฝากเลยพี่น้องเด้อวันที่21
วันนี้ผมกาครับ
22มื้ออื่นมื้อฮื้อใกล้สิฮอดแล้วนะครับบัตรราคา149บาทอาจารย์นักดนตรีก็สามารถรุ่นได้เด้อคันซื้อบัตร
รุ่นได้ไหมครับ
รุ่นได้ครับผมรุ่นได้ทุกคนนะครับเพิ่นบ่เอาบ่เกี่ยวกับคนนอกคนในเพิ่นว่าคันผู้ใดซื้อบัตรแล้วก็คือว่า
โอ้ครับผม
เอาซื้อลงในกล่องเบิดเลยนะครับ
ได้ยังแน่ครับงวดนี้
มีงัวมีทองคำ ทองคำ1เส้นวัว1ตัวแล้วก็เสื้อ ของไอ้ FC สาวน้อยนี่แหละ
โอ้
สาวน้อย FC เสื้อ แล้วก็มีกาแฟเสดิร์ด
โอ้หลายตัวเลยเนาะ
มี อีหยังอีกหลายแนวอยู่ ยาประดอกประดงก็มีได้ยินว่า มียาประดงพร้อมไม่ได้เป็นชุดเป็นชุดตัวจังไดเนี่ย
เป็นมาแต่รับยานะครับ
กะนี่ละครับกะเพิ่นจัดมาให้นี่ละเพื่อพี่น้องป้องไป
อ๋อ
ต้องการสนใจหลายๆแนวนะครับ เพิ่นนั่นโอ้หลายแนวตัวแต่อันรางวัลใหญ่ก็งัวนี่ละงัวกับทองนี่ละเงินสดก็มีอยู่เริ่มเงินสดก็มีเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากได้ รุ่นนะครับอยากได้รุ่นน้ำกันนะครับอยากรุ่นครับ ติ้งหน่องเข้ามานะครับเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าทักไปหาเฟซบอสโช นะครับยมนินทร์นามวงศาเลยนะครับพี่น้องเด้อนะครับใครสนใจอยากลองเบิ่งนะครับอยากลองรุ่นว่าซั่นเถอะบ่แม่นลองเบิ่งลองรุ่นแต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งอยู่แล้วละไลฟ์สดเฮาเบิ่งอยู่ทุไลนั่นล่ะเพียงแต่ว่าไลฟ์รอบนี้สิได้รุ่นของรางวัลนำครับผมบ่ทันเบิดอยู่ติ
ไปทางกาแฟฮะ โอ้นี่กาแฟเนี่ยไอ้หลอยซื้อมาให้บ่น่ะ ยังครับ
ปาด
เพราะว่าผมไม่ไปกินน้ำนะโอ้แม่นหรอก
โอ้ กินผู้เดียวติคือบ่เบิดจักเที่ย
บ่เล่นบ่เล่นครับ
ติ เอากินนำกันนั่นล่ะ ว่าสิไป แจกของน้ำท่วมคือมิตรแท้น้อผู้ว่าแท้เป็นสะพานบุญนี่เอาจังไดก็ได้เบิ่งคลิปนี้ก็จังทักมาหาอาจารย์ร้อยไม้เด้อเถื่อเพิ่นบ่ทันได้ตื่นนะครับผมสิได้ออกไปหาซื้อของแล้วก็สิไปแจกให้นะครับ นะโอเควันนี้ก็พูดคุยกับอาจารย์นักดนตรีม่วนซื่นกัน นะครับบรรยากาศในโดมคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับ ทางนั้นว่าสิไปเอางัวมื้อนี้ว่าซั่นว่าไปเบิ่งงัวบ่แม่นไปเอาหรอกไปเบิ่งงัวก่อนว่าซั่นนะครับผม เมฆครึ้มอีกแล้วครับมื้อนี้ฝนตก อ้าวสองตายายพากันไปใส่เนาะหั่นเนาะเฮว พ่อใหญ่แหลมกับแม่ใหญ่หนุ่ยพากันไปใส่เนาะแต่เช้าแต่เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะแต่เห็นออกจากห้องนะครับผม มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศทั่วไปนะครับพี่น้องฝน ก็เป็นตามีบ่นะครับแต่ว่าขี้ฟ้าครึ้มอยู่นะครับบรรยากาศอยู่โดมมื้อนี้นะครับ ทางนี้ว่าสิไปเบิ่งงัวนะครับ ไปเบิ่งงัว ว่าสิส่วนกันไปแจกของน้ำท่วมน้ำอยู่นะครับ โซกันอยู่เมื่อคืนนี้นะครับกับบอดนะครับว่าสิไปแจกของน้ำท่วมพอดีล่ะมื้อนี้ นะครับผมกันพี่น้องผู้เพิ่นทักมาหาเมื่อคืนนี้นะครับคันเพิ่นอยากให้เป็นสะพานบุญกับพอดีแล้วครับสิไปกับบอดเลยนะครับได้ยินบอดเพิ่นว่าสิพากันออกไปมื้อนี้ นะครับ ว่าไปหาเบิ่ง แนวไปแจกน้ำท่วมน้ำท่อเฮาว่าสันว่าได้ยินว่าเมื่อคืนนี้นะครับโซเลกันนะครับแต่ว่าเพิ่นสิไปเบิ่งงัวก่อนนะครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศ รอบๆบริเวณนะครับเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตื่นเช้ามาก็เป็นสิ่งเงียบๆจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ว่านักดนตรีเฮาก็กำลังกินกาแฟอาบน้ำอาบในกันเพิ่นสิเตรียมซ้อม นะครับ อีพ่อแหลมแม่หนุ่ยเพิ่นก็ไปทางใดบุเนาะหั่น เอาผ้าเอาแพรไปพึ่มบัมบึมบัมออกไปแล้วนะครับ เอาจังไหวจังว่ากันพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดียามมื้อเช้านะครับผมสำหรับท่านที่บ่ท่านได้บัตรได้เบอร์นะครับก็เตรียมจองบัตรจองเบอร์กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขาก็กำลังงามงามพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ เว้าเรื่องบัตรเบอร์ก็มีแนวรุ่นหลายแนวนะครับ นี่เหตุผลที่ย่างมาไกลบ่แม่นหยังเด้พี่น้องว่าครับเพิ่นอาจารย์นักดนตรีเพิ่นพากันเปิดอันโอ้อันนายสร้าง เพิ่นพากันเปิดเพลงอยู่เสียงมันก็เลยสิเข้าโทรศัพท์นะครับก็เลยย่างมาไกลในจักหน่อยนะครับพูดจากับพี่น้องนำแน่นะครับย้อนเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังแน่นะครับสร้างเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็ สร้างฟิวของเพิ่นนะครับก็เลยได้ย่างมาทางพี่ นะครับพี่น้องครับเอ้า จังใดก็จังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับท่านที่ ยังท่านได้บัตรได้เบอร์ก็ ส่งเข้ามานะครับติ้งหน่องเข้ามาหาอันเพจเพิ่นนะครับให้แอดมินเพิ่นดึงเขานะครับฮอดมือมันสิยาก นะครับมันสิ error มันสิ อันนี้นะครับมันสิเข้าบ่ทันนะครับเนาะ21 22ศิลปินมากมายนะครับ ศิลปินหลายหลายพี่น้องเอ๋ยนะครับผมจะได้กะ ฝากพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับ2 มื้อ 2 คืนนะครับ21 22นะพี่น้องเด้อเอาเช้านี้สำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับเดี๋ยวทำภารกิจต่อนะครับติดตามคลิปต่อไปครับ